จนมาเห็นกับตา
แกะกาบก็จะเกิดรายได้ของคนแกะกาบอีก
จนพาใจมาเจอ
เสร็จแล้วก็แยกเส้นใยก็จะเกิดรายได้ของคนที่มาแยกเส้นใยด้วยเครื่องนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู จากนั้นก็นำมาปั่นเป็นเส้นด้ายปั่นใจแบบนี้นะคะ ชาวบ้านเข้ามาปั่นใจแบบนี้ค่ะเขาก็จะมีรายได้ใจละ10 บาทนะคะ จากนั้นนำไปทอ ค่าทอก็จะอยู่ที่เมตรละ100 บาทขึ้นไป ถึงลวดลายแพงก็จะได้แพง เพราะฉะนั้นทุกกระบวนการที่เกิดเนี่ยค่ะเป็นการกระจายรายได้ให้กับทุกคนนะคะกลุ่มแม่บ้านแสงตะวันทำอยู่นะคะ แล้วก็ได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจากสภาเกษตร หรือหน่วยงานอื่นๆในจังหวัดที่ทำให้เราได้รางวัลเลิศล้ำนะคะ ในการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมของ ภาคประชาชน บ้านวัดโรงเรียนและก็หน่วยงานราชการค่ะ แล้ววันนี้ก็ดีใจที่ทางทททให้ชุมชนของเราเป็นชุมชนท่องเที่ยวนะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ เส้นใยกล้วยเนี่ยค่ะ คุณสมบัติของเริ่มจากเราเป็นคนใช้ผ้าในการทำงานให้ลูกค้าตลอดใช่ไหมคะเราก็จะมีความรู้เรื่องผ้าอยู่ค่ะ แต่พอเราทอผ้าเส้นใยกล้วยได้ผืนแรกค่ะ เรารู้ถึงความแตกต่างที่ผ้าชนิดนี้ไม่มีในท้องตลาด ด้วยความที่กล้วยเขาเป็นไฟเบอร์ค่ะ ความเป็นไฟเบอร์จะทำให้เขาคงรูปมีความแข็งแรงนะคะ เปรียบเหมือนอย่างนี้ค่ะ คือสมมุติว่าเราพื้นปูนเนี่ยค่ะ เราไม่ได้มีเสริมเหล็ก เราใช้ไปปูนก็แตก ผ้าทั่วไปอะค่ะหรือสมมุตินะคะเป็นฝ้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เขามีความนุ่มความนิ่มนะคะ ความนิ่มของฝ้ายเนี่ยค่ะ เวลาที่น้ำซึมมาหาเขาเนี่ยค่ะ มันทำให้น้ำผ่านเขา100%จากครั้งแรกที่เราซื้อมาใช้ต่อๆไปก็จะเกิดความรวนของโครงสร้างได้ใช่ไหมคะ แต่เส้นใยกล้วยเนี่ยค่ะ พอเราผสมไปเหมือนเราเอาใยเหล็กเสริมไปในปูนนะคะทำให้พื้นไม่แตก ก็เช่นเดียวกันกับโครงสร้างผ้าของเส้นใยกล้วยเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นชุดนี้ค่ะที่ท่านใส่อยู่ก็เป็นผ้า
อันนี้คือเริ่มตั้งแต่กระบวนการแรกเลยใช่ไหมฮะ
กระบวนการแรกเลยครับจากตัดกล้วยนะครับแล้วก็
อันนี้คือ
จำเป็นต้องเป็นพันธุ์ไหนไหมครับ
เอามาทำ
หรือว่าไม่จำเป็นกล้วยในเมืองไทยได้หมด
อ๋อ เรา
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ที่ออกลูกแล้ว
อ๋อครับ
นะครับตรงนี้
คือ เราไม่ได้ปลูกกล้วยมาทำผ้านะคะ เราเอากล้วยที่มีอยู่แล้วมาทำเป็นผ้า ซึ่งจังหวัดปทุมธานีมีกล้วยเยอะที่สุดก็คือกล้วยน้ำว้ากับกล้วยหอมทอง
อืม โอเค
พอ
โชว์หน่อย อันนี้แล้วใช่ไหม
อันนี้คือเส้นใย ต่อไป
เราก็จะนำสิ่งนี้นะคะ ไปตากแดดค่ะ
โอเค
เอาไปตากแดดนะคะ
ตากแดด
นะคะ
3 วันก็จะได้อย่างนี้กลับมา
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ส่งอันนี้นะคะเข้าไปให้ทางมหาวิทยาลัยนะคะ ใช้นวัตกรรมทำเป็นเส้นด้ายออกมา
อ๋อ
ได้ออกมา
ให้เราเป็น
คือเราทำเองไม่ได้ต้องส่งเข้ามหาลัย โอเค มหาลัยอะไรครับ
ราชมงคลธัญบุรีคลอง 6ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เราก็จะมีสองส่วนนะคะ
จะได้แบบนี้กลับมาก็คืออย่างไหมสีและ
ไม่ ค่ะเราจะได้เป็นเส้นเล็กอย่างที่น้องกำลังปั่นนะคะออกมาค่ะ
ไหมดิบ อ้าว เอา เราจะได้เป็นเส้นนี้
ค่ะใช่
ในเขตนี้หรือในนี้
นี่ค่ะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ได้อันนี้ได้อย่างนี้ก่อนแล้วเอามาทำเขตอันไหน
ค่ะแล้วก็จะนำมาปั่นเป็นเส้นด้ายเป็นใจเพื่อจะก่อนนำไปย้อมสี
มาปั่นเข้าใหม่นี่ แล้วเอาออกมาเป็นอย่างนี้
ใช่
โอเค
บัว
ใช่ค่ะ
นี้เราก็เอามาย้อมสีต่อ
โอ้สีแบบเข้มมากฮะ
ย้อมสีต่อ
กระบวนการย้อม
ยิ้มด้วย
มันติดดีกว่าฝ้ายไหมครับ
ไม่เราก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะก็จะถูกถามว่ามีราคาขนาดนี้เราจะทำตลาดได้อย่างไรนะคะก็อย่างที่บอกค่ะคือคนรักเส้นใยธรรมชาติจะไม่มีคำว่าแพงนะคะทุกคนขับรถนั่งรถมาหาเรามาถึงปุ๊บก็จะมีแต่ว่าเก่งจังเลยทำยังไง
อ๋อครับ
มาผลิตกระเป๋า
2 3แชะ